สวัสดีครับคิวเช้าครับวันนี้ มาครับ Suzuki Swift อีกหนึ่งคันนะครับปัญหาช่วงล่างเสียงดังนะครับ คราวนี้ก็ไปเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับนี่เปลี่ยนโช้คไม่ซีต้นย่างดีครับแต่ว่าเสียงยังดังขึ้นเก่านะครับก็ มาหาเรารับครบจบให้นะครับที่นี่กับผมสถานีเฟิร์สการยางคนผู้เก่านะครับอันนี้ก็มาช่วงล่างมีเสียงนะครับเปลี่ยนหอยโช้คหน้าหลังนะครับนี่ไปดูข้างหลังด้วย นี่ โช้คใหม่กิ๊กๆนะครับ ก็ สรุปคันนี้ก็คือลูกหมากันโคลงนะครับมีการหลวมนะครับนี่ มันก็เลยเห็นให้มีเสียงดังก๊อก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 นะครับเวลาตกหลุมนะครับมีก๊อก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  แต่แหลกพวงมาลัยเช็คแล้วนะครับยังใช้งานได้ไม่มีเสียงดังนะครับแต่ก็มีผ้าเบรกหน้าที่หมดแล้วก็ จานมีร่องนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าหนักหนานะครับก็ ลูกค้าก็งบไม่ถึงก็เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกไปก่อนนะครับเพราะว่าผ้าเบรกเดี๋ยวมันจะกินจานนะครับก็จานเริ่มหมด นี่เอานับยกนับผิดกันเลย มาอีกหนึ่งคันนี่คันนี้ที่เราจะมาคุยกัน ฟอร์จูเนอร์ นะครับคันนี้ เป็นตัวหน้ายักษ์นะครับก็มาด้วยอาการเกียร์กระตุกนะครับรอบสูงๆนะครับ อันนี้ก็ให้ช่างน้อมถอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่อันนี้คือ สภาพนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ ไม่ ค่อนข้างที่จะดำ บ่ดำธรรมดาครับดำหลายนะครับแล้วก็เอาถาดมาอีกใกล้ๆนะครับ นี่ พี่น้องดูครับ อันนี้คือน้ำมันเกียร์เก่านะครับน้ำมันเกียร์ก็คือมีการเติมเกินนะครับ เหล็กวัดนะครับนำเอาการวัดมา ก็การวัดนะครับนี่ตอนที่มาถึงเรานะครับมีการเอาออกมาเช็คดูนะครับ ก็นี่ฮะ พี่ครับ เกินขึ้นมาประมาณ2 ลิตรนะครับประมาณได้นะครับ UP ครับน้ำมันเกียร์ ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับนี่ ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเยอะ แล้วก็อันนี้เป็นกองเกียร์นะครับของเก่านะครับ ตันผู้รูเลยครับพี่เศษเล็กเอรีเลยครับ นี่ฮะ ดำ มากนะครับอันนี้ก็กองเกียร์ใหม่นะครับแล้วก็ น้ำมันเกียร์นู่นของโตโยต้านะครับที่เราใส่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ ช่างน้อมนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็น ATF นะครับ AWS นะครับของแท้แน่นอนนะครับของโตโยต้าอันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ช่างน้อมทำการ ทำความสะอาดก่อนกวนอ่างนะครับ พูดแล้วครับ เบิร์แม่เหล็กนะครับอันนี้แม่เหล็ก นี่ ดูสภาพนะครับ นี่ เป็นขี้ตมเลยครับอยู่กวนอ่าง นะฮะ น้ำมันเกียร์ อันนี้เดี๋ยวล้างแล้วก็เปลี่ยนใช้กองเกียร์ใหม่นะครับก็คราวนี้ก็รับครบจบให้นะครับกับผม นี่ ฟอร์จูเนอร์ นะครับอาการ วิ่ง ประมาณเกียร์ สูงๆนะครับ ความเร็วสัก120 103นะครับ มีการเกียร์กระตุกนะครับ ก็เกิดจากน้ำมันเกียร์เกิน แล้วก็ มีคราบสกปรกนะครับ มีน้ำมันเกียร์สกปรกมากนะครับ ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนไส้กรองเดี๋ยวก็ไปวิ่งดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วพบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยาง 0800063491ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ